โอ้โห ว้าว เหลืองอร่ามงามตา งามแต๊งามว่า เป็นตากินแท้น้อ หอมหุยหุยพี่น้อง สุดยอดเด้อจ้า มาเด้อจ้า มากินนำกัน หอมขนาดเลย สบายดีค่ะ มื้อนี้นี่ค่ะ บ่มีแนวกิน อาหารเล่นเล่นๆ นี่นะ กินโกโก้ สิปิ้งพี่น้อง มันปิ้งไก่ ไก่บ้านจ้ะพี่น้องจ้ะ เฮากำลังทำการหมักนะจ๊ะ ใส่เครื่องปรุงเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะพี่น้อง คั้นให้มันเข้ากัน ปิ้งไก่กินเล่นๆ พี่น้องเอ้ย มื้อนี้กินแซ่บๆ นำกันเด้อพี่น้องเด้อ กำลังหมัก ไก่บ้านแซ่บๆ นัวๆ จ้ะพี่น้องจ้า นี่จ้ะ พูดอะ สองตัวเลยเด้อพี่น้องเอ้ย มาพี่น้อง บัดนี้เตรียม อันนี้ก็คือหมัก ทำการหมักเรียบร้อยแล้วก็เตรียมขึ้นเตาย่าง ไปดูขั้นตอนย่างจ้ะพี่น้องจ้า นี่จ้า ขึ้นเตาแล้วจ้า ไก่ย่างจ้ะพี่น้อง ปิ้งไก่ ไก่บ้านเลยจ้ะพี่น้องจ้า แซ่บๆ นัวๆ เลยจ้า โอ้ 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 พริก ว้าว พริกขึ้นมา กำลังเหลืองพี่น้อง ตอนนี้ก็เริ่มใส่ขาไปแล้ว ขาสองขา
ที่เหลือคือตีน พี่น้องมึงเนี่ยมั้ง
ที่เหลือคือตีน อุ้ย แซ่บคักละมื้อนี้ค่ะ เมนูตอนแลงพี่น้องเอ้ย ไก่บ้านเฮ้ย ผู้ใดบ่ได้กินพอฮ้องพอไห้ ข้อยก็กินนำแน่ กินนำแน่ เพิ่นว่า พี่น้องเอ้ย โอ้โห ว้าว เหลืองอร่ามงามตา งามแต๊งามว่า เป็นตากินแท้น้อ หอมหุยหุยพี่น้อง สุดยอดเด้อจ้า มาเด้อจ้า มากินนำกัน หอมขนาดเลย เอาอันเหล็กคีบไปใส่แล้ว โอ้โห ร้อน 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 เหล็กคีบไปไหน โอ้โธ่ โธ่ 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 โอ้ มันจวดๆ เลย ว้าว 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 สีสันคือเป็นแบบนี้เลยพี่น้อง ไหม้หนังมันเนาะ หอมขนาด น้ำลายไหลแล้ว น้ำลายไหลย้อย ย้อยแย้วแย้ว สุกแล้วพี่น้อง สุกแล้ว เตรียมกินอย่างเดียวละ นี่สุกแล้วพี่น้อง สุกแล้ว ทำการสับตอนกินเลยพี่น้อง แต่รู้สึกว่า เอาไม่ไหม้นะคะ แต่ว่า <laughs> เอาไม่ไหม้ นี่คือเอาไม่ไหม้ ไก่บ้านพี่น้อง ค่อยๆ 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 เดี๋ยวมันกระเด็นนะจ๊ะ ใส่จาน จานมันจะกระเด็น เออ พอแล้ว พอแล้ว จะฉีกกินยาวๆ จะอร่อยนะจ๊ะ ไก่บ้านนะ พอยังวะ อีกตอนหนึ่งก็พอเลย นั่นแหละ สุดยอด อันเหลือแต่ขายังบ่สุกเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวรอก่อน เนาะ สุกแล้ว ปิ้งไก่บ้านของเฮาก็ได้เมนู กับข้าว สุดยอด ปิ้งไก่พี่น้อง ขาไก่ก็สุกแล้ว อันนี้ก็คือส่วนตัวมัน สับแล้วเรียบร้อย วันนี้สิกินกับพี่น้องเบิ่งกันนะ จักตอนกันนะ อ๋อ อีซินกะจ้องอยู่เด้อพี่น้องเด้อ กินตอนนี้พี่น้อง เอาไม่ไหม้แต่ว่าไหม้ สุดยอด รสเด็ดพี่น้อง จะสู้โพดอยู่ปะ จะสู้โพดอยู่นะ เนาะ ฮ้อน ออกอายสุดๆ เลยเนาะ อร่อยเหาะพี่น้อง อร่อยเหาะ ออกอายสุดๆ เลยเนาะ สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย จับๆๆ มาแล้ว มาแล้ว แซ่บ สุดยอด อร่อยเลยพี่น้อง สูตรนี้ ไก่บ้านเฮ้ยพี่น้อง ออกอาย ยืดได้ปานพิซซ่าแซ่บเนาะ เอาละค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องพอส่ำนี้ก่อน คลิปหน้าพ้อกันใหม่ แล้วก็อย่าลืมก่อนจะกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ในทางช่องอินางชาแนล เพื่อเป็นกำลังใจทำในคลิปต่อๆ ไป คลิปหน้าพ้อกันใหม่ว่าอินางสิพาเฮ็ดหยังค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็สบายดี